รายการส่องพระบ้านวันนี้เราจะนำเหรียญ หลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับ มา เพื่อที่เป็นการศึกษาและมาให้ท่านได้ชมนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะ เรานะ นำมาให้ชมเพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญมหาพรหมสี่หน้านะครับ ซึ่งเหรียญนี้ชื่อรุ่นคือรุ่นมหาจักรพรรดิตราธิราชนะครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ พระรุ่นนี้จัดสร้างณอุโบสถวัดบ้านจานเมื่อวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ เนื่องในพิธีวาระที่หลวงปู่หมุนนะฮะมีอายุ มีอายุพรรษาครบหนึ่งร้อยแปดปีนะครับ วัตถุมงคลที่จัดสร้าง เน้นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์สุดยอดแห่งตำรับพิชัยสงครามโบราณนะฮะและตำรับ พระธรรมเก้าโกฏของสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสักนะครับ สำหรับเหรียญนี้มีนะฮะเนื้อเดียวแค่นั้นคือเนื้อทองแดงนะครับจำนวนการสร้าง เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ จะพูดถึงความเป็นมานะครับของรุ่นมหาจักรพรรดิตราธิราชนะครับ นะฮะ รุ่นมหาจักรพรรดิตราธิราชนี้นะฮะหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับอายุร้อยแปดปีนะฮะวัดบ้านจานนะครับ ตำบลจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับณอุโบสถวัดบ้านจานนะครับวันที่5ธันวาคมนะครับ นะ สองพันนะฮะห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ นะครับ สั่งปิดประตูหน้าต่างปลุกเสกนะฮะแบบเดียวนะครับ เสกเสร็จนะครับหลวงปู่พูดว่าใครมีวัตถุมงคลรุ่นนี้ของข้าไว้บูชา ถ้าเป็นคนดีมีศีลมีธรรมทำมาหากินสุจริต ขอให้ร่ำขอให้รวยให้เจริญยิ่งขึ้นไป มีเงินเต็มห้อง มีทองเต็มไห นะฮะ เจริญใน ลาภยศสรรเสริญไม่รู้ขาด ถ้าผู้ใดคิดคดโกงคิดร้ายผลร้ายนั้น สะท้อนกลับไป นะครับ ผู้ใดมีวัตถุมงคลข้าแล้วไปจี้ไปปล้นคดโกงคนอื่นทำอาชีพทุจริต ค้ายาเสพติดเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีขอให้ชิบหายนะครับ พระภิกษุอริยสงฆ์ผู้เคร่งครัดในสัจจะบารมีผู้เรืองเวทวิทยาเก่งกล้าในกสิณ ถือสัจจะเท่าชีวิตถือธุดงค์เป็นวัดแสวงหาวิชาความรู้ทางพระเวทวิทยาคม และบำเพ็ญเพียรพระกรรมฐานนะฮะ ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนะฮะ ซึ่งเป็นผู้สืบสายพุทธาคมสายพระอริยเจ้าสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสัก ความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์ของท่าน เป็นที่ยอมรับนับถือนะฮะจากครูบาอาจารย์ทั่วประเทศ ซึ่ง ในปีที่ท่านอายุร้อยแปดแล้วก็ยังมีร่างกายแข็งแรงนะครับมีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ ท่านมีความจำดีเลิศนะฮะเนื่องจากท่านได้บำเพ็ญเพียรวิปัสสนาธุระไม่ได้ขาด นะฮะ เมื่อในวันละที่หลวงปู่นะครับมีพรรษาครบร้อยแปดปีจึงได้จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ และนำรายได้ไปสร้างกำแพงแก้วรอบอุโบสถและศาลานะครับ สำหรับเลขมงคลร้อยแปดนี้ในทางพุทธศาสนา หมายเอาบทพระพุทธคุณห้าสิบหกคาถาพระธรรมคุณสามสิบแปดคาถา พระสังฆคุณสิบสี่คาถารวมเป็นร้อยแปดคาถา ดังนั้นเลขมงคลร้อยแปดจึงถือว่าเป็นเลขมหามงคลทรงคุณอันประเสริฐ อีกในหนึ่งเลขมงคลหนึ่งร้อยแปดหมายถึงบุญญาฤทธิ์ของมหาบุรุษที่ทรงอานุภาพ บรรลุถึงสมบัติมหาจักรพรรดิหนึ่งร้อยแปดพระองค์บุคคลที่จะบรรลุถึงสมบัติมหาจักรพรรดิที่แท้จริงนั่นก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระมหาสาวกเท่านั้นเพราะเหตุแห่งท่าน บริบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์และโลกิยทรัพย์ โดยสมมุติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ล่วงมาแล้วยี่สิบแปดพระองค์และพระอธิสิติมหาสาวกแปดสิบองค์ รวมเป็นหนึ่งร้อยแปดองค์ ส่วนอีกในหนึ่งรูปมงคลหนึ่งร้อยแปดคือ ลายลักษณ์ที่ปรากฏในรอยฝ่าพระพุทธบาทขององค์พระบรมศาสดาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ปรากฏเป็นภาพพระพรหมเป็นภาพสัตว์ต่างๆที่แสดงถึงพระชาติต่างๆในอดีตที่พระพุทธองค์บำเพ็ญบารมีมาเป็น ภาพสถานที่ต่างๆที่แสดงถึงสถานที่ที่ผู้ทรงทรงบำเพ็ญและเสด็จ เงินประทับมาโดยลำดับนะครับ และปรากฏเป็นภาพนะฮะปราสาททั้งหลายรวมทั้งหมดเป็นรูปมหามงคลหนึ่งร้อยแปดประการดังนั้นความเกี่ยวเนื่องด้วยผลแห่งบารมีธรรม หลวงปู่หมุนจึงได้ตั้งชื่อวัตถุมงคลนี้ว่ามหามหาจักรพรรดิราธิราช โดยมอบหมายให้คุณอำนวยเขียวอ่อนเป็นเหลนผู้ดูแลปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิด ซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นเพื่อหารายได้ไปจัดสร้างสาธารณกุศลสืบไป พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มหาจักรพรรดิราธิราชวัตถุมงคลที่จัดสร้างของหลวงปู่หมุน ยังคงเน้นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์สุดยอดแห่งตำรับพิชัยสงครามโบราณ และตำรับพระธรรมเก้าโกรธของสมเด็จลุนแห่งนครจำปาสัก โดยเริ่มตั้งแต่จัดหามวลสารฤกษ์ยามในการจัดสร้างและเททอง ขั้นตอนการอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวและ จบลงที่พิธีกรรมมหาจักรพรรดิราธิราชพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครบถ้วนสมบูรณ์ตามตำราทุกประการ หนึ่ง พิธีเททองหล่อพระกิ่งเป็นปฐมฤกษ์และเททองหล่อชนวนมวลสารเพื่อนำไปจัดสร้าง วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ณ บ้านณวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษและเริ่มต้นจัดสร้าง ตะกรุดมหาจักรพรรดิและเบี้ยแก้ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ สำหรับเหรียญมหามหาพรหมสี่หน้านะครับต่อโค้ดจำนวนการสร้าง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญด้าน นะครับ ด้านหนึ่งนะเป็นรูปยันมหาพรหมสี่หน้านะครับนะครับดูนะครับ เป็นรูปยันมหาพรหมสี่หน้า นะครับอีกด้านหนึ่งนะเป็นรูปหลวงปู่หมุนนั่ง จัดสร้างเพื่อสืบสานตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาเสน่ห์เมตตามหานิยมชั้นสูงโบราณ บูชาทุกวันทำให้เกิดโชคลาภนานาประการ มีความสุขสมบูรณ์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะฮะ นะครับ เรามาดูนะครับว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับก็จะมี รุ่นเดียวกันนี้ก็จะมี หนึ่งพระกิ่งจักรพรรดินะครับสอง ตะกรุดมหาจักรพรรดิราธิราชนะครับสามเบี้ยแก้จักรพรรดิสี่กำไลจักรพรรดิ ห้าท้าวเวสสุวรรณนะฮะหกเหรียญมหาพรหมสี่หน้าและเจ็ดรูปหล่อยืนธุดงค์เนื้อโลหะสำริด ผิวชุบกระไหลเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูว่านะฮะเดี๋ยวมาดูว่า อันนี้เป็นเหรียญกรณีศึกษานะครับเรามาดูว่าถ้าเป็นเหรียญ ที่แท้นี่จะเป็นลักษณะยังไง นะครับ ดูเหรียญที่แท้นะครับ นะฮะ เหรียญที่แท้นะครับ ด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ เหรียญที่แท้ด้านหน้านะครับ วัดบ้านจานข้างๆหลวงปู่หมุนแล้วเป็นเหรียญนะวัดบ้านจาน ด้านขวาศรีสะเกษด้านล่างหลวงปู่หมุนนะครับร้อยแปด สองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็น มหาพรหมสีหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นมหาพรหมสีหน้าครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เป็น นะเหรียญ ที่นิยมอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลซึ่ง ทางส่องพระบ้านของเรานำมาให้ท่านได้ชมนะครับท่านสามารถกดติดกดติดตามนะครับกด subscribe รายการส่องพระบ้านของเราได้ด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับ